และในเมื่อพ่อบ้าน Station ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของเขาใช่ไหมวันนี้ก็เลยเอามาให้ชมกันนะฮะ นั่นก็คือ ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station นะครับ รายการที่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับ BNK สี่สิบแปด แล้วก็เชียร์คามิตัวเองอย่างออกหน้าออกตาที่สุดนะครับผม ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนิตยสาร Everything นะฮะที่เอื้อเฟื้อข้อมูลต่างๆสำหรับเทปนี้นะฮะ และในเมื่อสปอนเซอร์หลักของตอนนี้เป็นนิตยสาร Everything ใช่ไหมงั้นขอพูดถึงเขาหน่อยแล้วกัน นิตยสาร Everything เนี่ยก็เป็นหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับดีไซน์การออกแบบอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีในเรื่องของสไตล์ architect สถาปัตยกรรม รวมไปถึง culture ด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งความพิเศษของหนังสือ Everything เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่เนื้อหาในเล่มนะ แต่ยังเป็นดีไซน์ของตัวหนังสือด้วยนะฮะ คือการวาง layout ของหนังสือลูกเล่นของหนังสือแต่ละหน้าที่เราเปิดผ่านไปเนี่ย มันจะมีลูกเล่นที่ไม่ซ้ำกันของแต่ละเล่มนะฮะ อย่างฉบับที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฉบับที่สองก็จะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่ง คือการเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้ในแต่ละ volume ที่เขาออกมาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะฮะ และที่ exclusive กว่านั้นก็คือหนังสือเนี่ยไม่มีขายนะ เขาจะแจกให้เฉพาะ target หรือกลุ่มเป้าหมายที่มีลักษณะตรงกับคอนเทนต์หรือเนื้อหาในเล่มนั้นๆนะฮะ และแน่นอนที่สุดนะฮะในเล่มที่ห้าเนี่ยหน้าปกเป็นน้อง cherprang นะฮะ และความพิเศษของเล่มที่ห้าเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวลองฟังน้อง cherprang อธิบายนะฮะ
นิตยสาร Everything นะคะ Everything เป็นการฉีกลุคมาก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 แต่เชอชอบมาก บอกเลยว่าเชอชอบมากๆ เชอชอบ เชอชอบสไตล์นี้อยู่แล้วอะแล้วก็แบบวันนั้นเขาปรับลุคเชอแบบว้าวว้าวว้าวกลายเป็นแบบ โมฮอคเหรอเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้อะสไตล์แบบถักเปียเยอะๆทั้งหัวแล้วก็อันนั้นมาขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ยต้องลองไปเล่นกิจกรรมกันในของเพจ Everything นะคะ I am Everything เพราะว่า อันนี้ไม่มีวางขาย ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยไม่สามารถ หาซื้อได้ตามปกติค่ะ <laughs> นิตยสารเล่มนี้นะคะ เป็นนิตยสารที่ Exclusive มากๆ แล้วก็เขาจะจัดส่ง ตามคนที่ เห็นว่าจะให้อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่มั่นใจว่าเขาส่งให้ใครบ้างนะคะ แต่ว่าทางนิตยสารก็ concern เหมือนกัน แล้วก็ จะทำเป็นกิจกรรมให้เล่นกันทางเพจของ I am Everything เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปติดตามที่เพจนี้กันเยอะๆนะคะ กิจกรรมน่าจะมาอาทิตย์หน้านี้แล้วเนอะ เชอ เชอจะได้ไหมอ่ะ เชอน่าจะได้แหละเล่มนึง ขอสักเล่มนึงนะ ไม่น่าจะมีลุคแบบนี้อีกแล้ว แล้วคือชุดคือแบบเท่มาก หนูแบบโอ้พี่คะชุดมันแบบ ชอบ
อย่างที่น้อง cherprang บอกนะฮะว่าหนังสือ Everything อ่ะไม่มีขายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ทำยังไงอ่ะพวกเราเหล่าโอตะก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของเขาใช่ไหมก็ต้องไปร่วมกิจกรรมของเขานะฮะกิจกรรมจะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนั่นเองนะฮะยังไงก็ลองไปติดตามทาง FanPage ของเขาแล้วกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะฮะและในเมื่อพ่อบ้าน Station ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของเขาใช่ไหมวันนี้ก็เลยเอามาให้ชมกันนะฮะนั่นก็คือของรางวัลกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเขายังไม่เริ่มกิจกรรมนะที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยคือหนังสือเล่มนี้ทางทีมงาน Everything เขาก็ให้ผมมารีวิวเนี่ยว่าของรางวัลที่เขาแจกอะหน้าตามันเป็นยังไงและภายในมันพิเศษขนาดไหนนะฮะด้านหน้าก็ประมาณนี้นะฮะอ่ะลองดูกันนะฮะในด้านหน้าก่อน ส่วนด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าหนังสือ Everything เนี่ยรูปแบบของหนังสือเขาไม่ธรรมดาเดี๋ยวมาชมพร้อมกันนะครับว่าภายในของหนังสือเล่มนี้มันเป็นยังไงและมันพิเศษขนาดไหน เดี๋ยววางแล้วกันเพราะว่าหนังสือเล่มเขาใหญ่พอสมควรนะฮะ จากตอนแรกที่ผมบอกว่าหนังสือเขามีดีไซน์ไม่ธรรมดาใช่ไหม เอาจากหน้าปกก่อนเนี่ย โอ้โหเปิดมาก็อือคือมันเป็นลุคใหม่ของน้อง cherprang เขาไงอย่างที่น้อง cherprang บอกนะฮะว่าหนังสือเล่มนี้มันพิเศษจริงๆคือดูจากการถ่ายแฟชั่นของน้องเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนลุคใหม่เลยใช่ไหม พอเปิดฝั่งนี้สามารถกางได้ด้วย แล้วก็มีโปสเตอร์ให้ด้วยนะฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองกางดูก่อนนะ เป็นโปสเตอร์ขนาดประมาณนี้นะฮะเนี่ย ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ เฮ้ยคือแค่ดีไซน์หนังสือเขาไม่ธรรมดาแล้วยังมีแถมโปสเตอร์ให้ด้วยอ่ะ เนี่ยแล้วพอเปิดมาสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็มีเป็นเวอร์ชั่นแบบเนี้ยเนี่ย แล้วสามารถกางออกได้ด้วยนะเนี่ยกางมาเรื่อยๆเลย กางได้ถึงเนี่ยโอ้ เฮ้ยเจ๋งดีว่ะ คือแต่ละเล่มที่เราเคยเปิดมาเนี่ยผมเคยเปิดประมาณเล่มสามกับเล่มสี่หรือไงเนี่ยดีไซน์ที่เขาวางเอาไว้อะมันก็แตกต่างกันนะแต่ละเล่มจะไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์ของน้อง cherprang ด้วยอ่าเป็นไงอยากอ่านกันแล้วใช่ไหม เอาเป็นว่าแค่นี้พอแล้วกัน ถ้าอยากได้หนังสือเล่มนี้กันก็อย่าลืมนะฮะไปเล่นกิจกรรมของเขาในเพจของ everything dot co เนี่ยกิจกรรมจะเริ่มในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมรายละเอียดของกิจกรรมจะเป็นยังไงทางทีมงานยังไม่บอกผมนะไปชมพร้อมกันในวันนั้นนะฮะสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงถ้าชื่นชอบในคลิปนี้หรือต้องการจะแชร์บอกเพื่อนๆเนี่ยว่าเฮ้ยเขามีกิจกรรมการแจกหนังสือเล่มนี้ด้วยเนี่ยซึ่งมันไม่มีขายนะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็แชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม FanPage กันด้วยแหละคือหนังสือของเขาเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้นะเว้ยและยิ่งเป็นน้อง cherprang ขึ้นปกเนี่ยยังไงก็ไปร่วมกิจกรรมเขาหน่อยแล้วกันคือหนังสือดีๆแบบนี้แล้วโอกาสที่น้อง cherprang จะมาถ่ายแบบลักษณะแบบนี้ ถ่ายลุคแบบนี้มันไม่มีบ่อยๆนะเว้ยและสุดท้ายจริงๆนะถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามพ่อบ้าน Station นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ